สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้าแนวทางนี้เพิ่นบอกว่าสิบบนตั้งว่าซั่นพี่น้องนี่อ่าวิธีคิดของเพิ่นเนาะจ้ะเอามาเบิ่งวิ่งบนเพิ่นเลยของปูชัยเนาะจ้ะเจ็ดเก้าศูนย์มาโตงวดที่แล้วแปดศูนย์หนึ่งมาแปดเนาะจ้ะงวดนี้เจ็ดเก้าศูนย์มาตัวสำหรับแนวทางปูชัยเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางเด่นบนปูชัยแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้มีเสียงดังแน่ได้พี่น้องเขาเจ้ามาส่อมทางเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางพี่น้องคะไฟซื้อดำเด้อว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าผมซื้อดำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าเน้นบนตัวเดียวแคนแคนรวดเก้าเจ็ดว่าสั่นพี่น้องจ้าผมว่าอ่าผมว่า <laughs> ไฟผมซื้อดำเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของอันเอ่อหวยชุมแพกับแอดนูน้ำสมายว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นมาจับมัดโฮมกันเนาะจ้างวดที่แล้วเด่นเก่าชนว่าสั่นงวดนี้อ่าเด่นชนอยู่ที่สี่ว่าสั่นพี่น้องอ้าวสี่ล่างพี่น้องคะงวดนี้สี่ล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางเพิ่นเอาแนวทางของอันสิบล่างชนกันอยู่ที่สี่เนาะค่ะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักตัวใดก็จังจวดเด้อพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบล่างแอดละเด่นสิบล่างมาตัวงวดที่แล้วมาหน่วยเป็นบ่พี่น้องสองอ่าหนึ่งก็สองมาหน่วยเนาะจ้ะงวดนี้สิบล่างแอดละเด่นอยู่ที่สี่ห้าหกสี่ห้าหกเจ็ดเนาะค่ะมาสิบล่างผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง ของแอดวันชัยแต้ม แต้มล่างพี่น้องงวดที่แล้วแต้มศูนย์เนาะค่ะงวดนี้เจ็ดห้าสองสามศูนย์แปด แต้มล่างแอดวันชัยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางรับเฉพาะสายทหารพี่น้องรับเฉพาะสายทหารงวดที่แล้วเข้าข้างล่างหนึ่งเก้าเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า อ่าสามตัวอยู่ที่เจ็ดสามศูนย์ แปดสามศูนย์ เก้าสามศูนย์ สองตัวบนที่สามศูนย์ สามแปด สามเก้า ศูนย์เจ็ดข้างล่างแปดห้า สองศูนย์และเอิ้นสองห้าและห้าศูนย์เนาะค่ะ สำหรับแนวทาง <coughs> แนวทางของอันรับเฉพาะสายทหาร งวดนี้ออกสนามบินน้ำมาสั่นพี่น้องเพิ่นว่า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อ่าร้อยบนหนูน้ำสมายเนาะค่ะงวดที่แล้วร้อยบนอ่า งวดที่แล้วร้อยบน หนูน้ำสมาย แต้มบ่พี่น้องเฮ้ยจังใดนี่ เพิ่นบอกว่าร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยเด่นบนเพิ่นบอกพี่น้องแต้มบนเพิ่นบอก แต้มบนหนูน้ำสมายเนาะพี่น้องเนาะเป็นแต้มบนเนาะจ้างวดที่แล้วสองแปดเก้ามาอ่าแต้มเก่าเนาะพี่น้องงวดนี้เอ่อสามศูนย์เก้าว่าสั่นแต้มร่วมบนของแอดหนูน้ำสมายเนาะค่ะพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนพันช่างว่าสั่นเด่นบนงวดที่แล้วเด่นสี่สี่มาหลักร้อยเนาะจ้างวดนี้เด่นบนอยู่ที่ เก้าเก้ามาตัวใดตัวหนึ่งนี่ว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้สำหรับผู้ใดมักแนวทางของอันคนพันช่างเนาะค่ะเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง คนพันช่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจังจวดน้ำเพลินเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเน้นสองตัววสันแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้างวดที่แล้วหนึ่งเก้าวสันพี่น้องจ้างวดนี้หนึ่งสามวสันพี่น้องสำหรับแนวทางแอดอาร์ตมาได้บนล่างเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเน้นล่างละมั้งสองตัวเนาะจ้าเน้นสองตัว
แม่ขึ้นไปแล้ว
ผู้ใดมักแนวทางแอดอาร์ตก็แคปหน้าจอเลยสูตรนี้ยายไพ่บ่น่าสิได้เห็นเนาะงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์บอกยายไพ่แน่เนาะค่ะ
แม่ขึ้นไปแล้ว
สูตรนี้แอดอาร์ตยายไพ่บ่ได้ลงให้เด้อพี่น้องงวดที่แล้วต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขมาล่างแอดแสงแอดแสงเดือนเนาะจ้ะห้าหกเจ็ดเก้า ห้าหกเจ็ดเก้ามาตัวเนาะจ้ะชนกับของยายไพ่ก็คือห้ากับเจ็ดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้ะ ชุดเต็มบนล่างแล้วเจาะบนล่างเพิ่นเน้นอยู่ที่สามหนึ่ง สองหนึ่ง เจ็ด เจ็ดสามและเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนแอดวันชัยเนาะค่ะแอดวันชัยลอยบนงวดที่แล้วเข่าสี่เนาะจ้ะงวดนี้หกสามแปด สี่เก้าหนึ่งเด่นบนแอดวันชัยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นเฉพาะหลักลอยเนาะค่ะ ฝนตกบ่เนาะพี่น้องทางบ้านแต่ว่าเห็นข่าวอยู่ทางร้อยเอ็ดว่าน้ำจะท่วมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แถวแถวโพนทองเสลภูมิเนาะค่ะน้ำมาแห้งมากเลยว่าสั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียวอาจารย์คมเนาะค่ะวิ่งบนตัวเดียวอาจารย์คมงวดที่แล้ววิ่งซีวิ่งซีอาจารย์คมซีเพิ่นมาแต่ว่า ซีมาหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้วิ่งแปดบนโอ้ยคนให้แปดบนหลายค่ะอีหลีได้พี่น้อง หลายอีหลีได้พี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างน่าจะเป็นแนวทางเด่นล่างของแอดลิดเนาะพี่น้องผู้ใดรอแนวทางแอดลิดแคปหน้าจออันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างเนาะค่ะงวดที่แล้วหนึ่งสองห้ามาหนึ่งของแอดลิดนี่เขาดีลีพี่น้องแนวทางเลขเด่นเพิ่นเนาะจ้ะงวดนี้เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดลิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบน สิบหน่วยบนของแอดวิรัต สำหรับผู้ใดมักแนวทางของแอดวิรัต เด่นบนมีสามเพิ่นออกมาสามใบได้พี่น้องยายไพลงให้กี่ใบแล้วพี่น้องมาเบิ้งค่ะงวดนี้งวดที่แล้วให้เจ็ดมาเจ็ดแปดสิบหน่วยบนเนาะพี่น้องงวดนี้ให้เก้าเลขสิบมาแปดเก้าว่ะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรขั้นมากระจวดจ้ะเพราะว่าแปดมาแห้งอีหลีพี่น้อง แปดมาบนแรงมากถ้าได้แปดมาบนน่าจะเป็นแปดเก้าเนาะพี่น้องเนาะเก้าแปดแปดเก้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะเป็นแนวทางบนเนาะค่ะอาจารย์ธวัชชัยบอกว่างวดนี้ดับบนหาเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นอยู่ที่ เพิ่นให้เน้นอยู่ที่เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สามและหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะจ้ะสองตัวบนอยู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองและศูนย์สามสำหรับแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะเมื่อแรกไม่ตามเล่าเด้อพี่น้องจ้าบ่แน่ถ้ายายไพสีว่างกับสิไลสดทางช่องยายไผ่พากินพารวยสำหรับผู้ใดมักแนวทางตำเล่าอยากได้ตรงนั้นบ่ดักล่อคำ ติดตามไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะช่องยายไพพากินพารวยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างล่างดับแปดพะนะพี่น้อง ดับแปดเด่นอยู่ที่เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์หก อ่า เก้าหก เก้าสาม และเก้าศูนย์สำหรับเด่นล่างของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่างแอดมาลีเนาะค่ะ แอดมาลีให้สองตัวล่างมาอยู่ที่หกสอง หกสาม หกเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า แปดสอง แปดสาม และแปดเก้าสำหรับแนวทางของแอดมาลีสองตัวล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายผายายผาบอกว่างวดนี้บนต้องมีเด้อสองห้าหก ยายผาบอกว่าเลขเด่นบนยายผาสองห้าหกต้องมีติดยายผาว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดถมเมืองสิงห์เนาะค่ะอาจจะลงให้รอบนึงแล้วนะคะสามหกหนึ่งเลขเด่นบนสามหก หกหนึ่ง สองหกชุดเต็มชุดบนหนึ่งสามหก สามศูนย์หก เอ่อสามสองหก หกสามเจ็ดและเก้าสามหกย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เอ่อเพิ่นบอกว่าเป็นแน่แค่แนวทางเท่านั้นเด้อว่าสั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบบน สิบบนแอดระเด่นเนาะค่ะงวดที่แล้ว งวดที่แล้วมาหลักหน่วยโอ้ละมาหลักร้อยพุ่นละเด้พี่น้องบ่ได้มาหลักสิบมาหลักร้อยเนาะจ้ะงวดนี้แปดเก้าศูนย์ว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วหลุดไปหลักร้อยเนาะจ้ะสิบหน่วยบนไม่มามาหลักร้อยเนาะค่ะงวดนี้แปดเก้าศูนย์สิมาบ่พี่น้องสิบบนแอลเดนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยบน สองโต แอดทอนเนาะค่ะเนาะแอดทอนเราบอกว่างวดที่แล้วอ่าหกแปดเจ็ดแปดงวดนี้ หกแปดเจ็ดแปดคือเก่าค่ะพี่น้องคะโตใดสีมาวาสันมาหกแปดเจ็ดแปดจะมาตัวเดิมไหมเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดทอนเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดพีเนาะค่ะเบาๆหลายวาสันงวดที่แล้วเข้าเก้าหนึ่งเนาะจ้ะ เข้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะพี่น้องงวดนี้เด่นอยู่ที่สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าวาสันพี่น้องเอาไปจับลองเบิงวาสันพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเพิ่นบอกว่างวดนี้ต้องมีแน่นอนเลยศูนย์กับเจ็ดแนวทางเทิงเพิ่นเนาะค่ะ เลขบนมาแน่นอนว่าสั่นเลขวิ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดว่าสั่นสำหรับแนวทางแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเพิ่นบอกว่าวิ่งบนศูนย์กับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งแต่ว่าเพิ่นน่าจะมักเจ็ดเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า